สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคน ชะตาฟ้า เมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับ หรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับ คือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ หรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ ปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึงที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร อ่าวันนี้เรามาตรวจแปลนบ้านกันอีกครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์อีกครั้งนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ที่ให้ตรวจแปลนบ้านนะครับ เบื้องต้นไม่ผูกกับดวงชะตาและองศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ให้ทิศมานะครับ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้นะครับ เป็นทิศโชคลาภนะครับ ประจำ ยุคเก้าของฮวงจุ้ยที่กำลังจะเข้ามา ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ทิศเข้ามาเต็มตัวนะครับ ถือว่าเป็นทิศที่รับกระแสชี่มงคลที่ดีนะครับ อ่าเรามาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ หน้าบ้าน <coughs> บริเวณหน้าบ้านนะครับ มีชานพัก เข้ามานะครับ บริเวณหน้าบ้านนี้ตรงประตูทางเข้าไม่ควรที่มี สิ่งของกีดขวางนะครับ กระแสชี่มงคลโชคลาภนะครับ ควรที่เป็น ลานโล่งนะครับ บริเวณตรงประตูทางเข้านะครับ พอเข้ามานะครับ หมายเหตุ ประตูเป็น สี่ซ้อนสี่บาน ออกเป็นประตูบานม้วน เปิดเข้ามา บันไดทางขึ้น อ่ะเรามาดูนี้ก่อนเปิดเข้ามาแล้วเจอ ถ้าบันไดขึ้นตรงนี้นะครับถือว่าไม่ดีนะครับทำให้กระแสชี่โชคลาภนะครับ ไหลออกจากบ้านนะครับ มีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับสิ่งนี้คุณต้องระวังนะครับวิธีแก้คือทำผนังฉากกั้นนะครับเพื่อ ไม่ให้มองเห็นบันไดทางลงตรงนี้นะครับทางขึ้นตรงนี้ ทำฉากกั้นนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับอาจารย์เขียนไว้ให้ก่อน ต่อไปพอเดินเข้ามา ด้วยแปลนนี้นะครับเห็นมีเสาอยู่ ด้วยสเกล ตรงนี้ตำแหน่งจุดศูนย์กลางบ้านนะครับ ทำผนังตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นเสา ปักอยู่กลางตำแหน่งจุดศูนย์กลางบ้านนะครับ พอเดินมานะครับ เจอห้องน้ำ ส่วนด้านหลังเป็นโกดังมีโซนเปียกโซนแห้ง ห้องน้ำนะครับ ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับตรงห้องน้ำถือว่าโอเคนะครับ เดินมาตำแหน่งครัว ก็โอเคนะครับแปลนชั้นล่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ สิ่งที่เน้นย้ำคือบริเวณตำแหน่งนี้นะครับประธานบ้านควรเป็นทึบนะครับ ไม่ควรที่จะเป็น หน้าต่างนะครับประธานบ้านนะครับก็ควรระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าดูแล้วเป็นบานม้วนสี่บานก็สามารถเข้าได้ ทุกทางนะครับแต่สิ่งที่ดีนะครับเห็นว่ามุมนี้ทำเป็นมุมกาแฟ ควรที่จะมาอยู่มุมนี้มากกว่านะครับตรงนี้นะครับ มุมกาแฟนะครับ เวลา เข้ามานะครับจะได้บังคับให้เห็นผนังตรงนี้นะครับเป็นจุดประธานของบ้านนะครับ ประธานย่อยนะครับคือจุด center ตรงนี้นะครับ ติดป้ายโลโก้ ป้ายบริษัท ติดรูปสิ่งมงคลได้นะครับตรงนี้เวลาเดินเข้ามานะครับบังคับให้เดินเข้ามา แต่ถ้าจะบอกว่ามุมกาแฟก็ควรสเปซอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ บังคับให้คนมองเห็นตรงนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อให้เห็นป้ายโลโก้สินค้าป้ายบริษัทเรานะครับ ก็ นี่ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการปรับแก้นะครับ อ่านี่คือชั้นล่างนะครับต่อไปชั้นบน อาจารย์ไม่แน่ใจว่าขึ้นลง แบบไหนนะครับ บันไดอ่ะเขาบอกขึ้นมาทางนี้ ทิศใต้หน้าบ้านอะไรนี้หลังบ้านโอเค ขึ้นมานะครับ อ่ะเรามาดูห้องนอนก่อน ถ้าห้องนอนนี้นะครับตรงนี้เป็นหน้าต่างก็ ควรจะนอนแบบนี้นะครับ ผนังทึบนะครับ มีหน้าต่าง บริเวณนี้ได้นะครับ ด้านข้างนะครับ เปิดมานี้เป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็ได้นะครับ โต๊ะเครื่องแป้งอยู่นี้ก็ได้นะครับ อ่า ห้องนอนนี้โอเคนะครับ ต่อไปนี่ก็ห้องนอน ห้องนอนนี้ ก็หันหัวได้สองทางนะครับ ขึ้นอยู่ความพอใจนะของเจ้าของบ้านนะครับ จะหันไปทางนี้ก็ได้ หรือหันทางนี้ก็ได้นะครับ ก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับสเปซห้องนะครับ แปด เมตรเนี่ยใหญ่มาก นะห้องนอนนี้ก็โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ เข้ามา ห้องนอนนี้ควรจะนอนแบบนี้นะครับ อ่า หัวเตียงทึบ ห้องนี้โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ห้องน้ำ เดินเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นโซน แห้ง โซนเปียก ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ปัญหาคือ บริเวณนี้นะครับ ถ้าบ้านเป็นผนังตรงนี้ และด้านล่างต่อเติมเฉยๆนะครับ ไม่มีชั้นสองเนี่ย ตำแหน่งชักโครกเนี้ยมันไปทับ ประธานบ้านนะครับ ควรที่จะทำยังไงนะครับ ถ้าเรามีห้องน้ำอยู่นี้แล้ว แต่มันเป็นชั้นสอง สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือ เราย้ายส้วมไม่ได้นะครับ ชักโครกนะครับ แต่ถ้าย้ายได้ก็ดีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านนี้สร้างหรือยังนะครับ ถ้าสร้างไปแล้ววิธีการแก้แก้ยังไงนะครับ แก้ด้วยการ เพิ่มช่องระบายอากาศนะครับ อันนี้คือชั้นสองนะครับ เพิ่มช่องระบายอากาศนะครับ ให้ถ่ายเทสะดวกนะครับ เอาเกลือนะครับ เกลือน้ำทะเลนะครับ เม็ดใหญ่ใส่แก้วในโหลไว้นะครับ ในห้องน้ำนะครับ เพื่อให้ดูดซับกระแสชี่ที่ไม่ดีนะครับ เข้ามาในเกลือแล้วก็ทิ้ง วางไว้สักเดือนละครั้งทิ้งหนึ่งเดือนละครั้งนะครับ เป็นการแก้เบื้องต้นนะครับ บางบ้านก็เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปนะครับ ในห้องน้ำ อันนี้เป็นการแก้เบื้องต้นนะครับ เพราะว่านี่เป็นชั้นสอง ไม่ใช่ชั้นล่างนะครับ ปัญหาก็จะน้อยลงหน่อย แต่ก็ถือว่าควรที่จะปรับแก้หน่อยนะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ในการตรวจกันบ้านนะครับ ไม่ผูกกับดวงชะตาและองศาทิศทางนะครับ ก็ลองลูกศิษย์ก็ลองไปปรับแก้ไขดูนะครับ กับแปลนที่ส่งมานะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ